อ่ะก็ได้คนที่ได้มงไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เต๋าพี่เต๋าเห็นด้วยไหมเอางี้ก่อน
เขาเป็นนางงามที่มาจากสปอนเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้าประกวดเนี่ยคนหลายคนให้คำให้ให้ข้อมูลพี่เต๋ามาเยอะ ให้ข้อมูลมาเยอะมากว่าระวังสปอนเซอร์ เขาบอกมันเป็นสปอนเซอร์หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสปอนเซอร์ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยตั้งแต่สังเกตไหมตั้งแต่ตุ่นสีได้มาเนี่ยสปอนเซอร์ผมก็หายไป <laughs> ไม่รู้จะหนีผมยังไง สปอนเซอร์หน้าก็หายไป ด้วยเศรษฐกิจด้วยด้วยตัวนางงามด้วยซึ่งมันขายของไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ต้องอาศัยสปอนเซอร์ เมื่อสปอนเซอร์ขอว่า ขออย่างเงี้ยขอคนนี้ได้ เขาก็ต้องยอมให้
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่ามันจะต้องมีข้อตกลงกัน พี่เต๋าอยู่ในวงการนางงามมา ยี่สิบ ปีเนี่ยพี่เต๋ารู้เลยว่าหลังๆเนี่ยหลังๆเนี่ยมันไม่ใช่ยุครุ่งเรืองเหมือนทำไมยุค เก้าสิบ หรือ สองพัน ต้นๆ ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวทีนางงามมันอยู่ได้เพราะสปอนเซอร์ ใครจะมาจ่ายค่าตัวนางงาม ใครจะมาจ่ายค่าโรงแรมที่พัก ใครจะมาจ่ายค่ากินค่าอยู่ มันต้องมีสปอนเซอร์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้สปอนเซอร์มาจากฝั่งลาตินอเมริกา
ค่ะ
นางงามที่ผ่านเข้ารอบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางงามจากฝั่งลาตินอเมริกา
ความสวยแม่ให้เท่าไหร่ครับ
มา ความสวยเขาสวยนะคนนี้ จริงๆเขาสวยมากนะคะเขาสวยมาก แต่ว่า เขาเนี่ยเคยประกวดแล้วได้รองมิสเวิลด์มาแล้ว เขาเคยได้รองมิสเวิลด์นะเขาแพ้อินเดีย อินเดียคนนั้นสวยมากเหมือนกันแล้วก็เป็นหมอ เขาได้รองหนึ่งมาแล้ว แล้วก็เข้ามา Miss universe ใหม่ แต่ว่าตอนนั้นที่เขาได้มิสเวิลด์เขาสวยกว่านี้ เขา lean กว่านี้ เขา slim กว่านี้ พอเขามามิสเวิลด์เนี่ย ตัวเขาหนาขึ้น แล้วหน้าหน้าเขาสวย แต่ตัวเขาใหญ่ขึ้น หลายคนไปพูดบอกเขาเหมือนแม่วัว เหมือนแม่ม่ายบ้างล่ะ เหมือนคนมีลูกแล้วบ้างล่ะ เหมือนคนเคยมีผัวมาแล้วบ้างล่ะ อันนี้เขาพูดกันนะคะ ไม่ใช่พี่พูดนะคะ พี่ก็มองว่า อืม แต่เขาก็สวยแบบสไตล์อ่าเขาเรียกว่าสวยสไตล์ผู้หญิงเม็กซิกัน แล้วก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าถามว่าเขาตอบคำถามได้ไหม ทุกคนก็ตอบว่าเขาตอบคำถามไม่ได้เลย เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ เป็นเด็กสปอนเซอร์ค่ะ
อืมแล้วเห็นมีข่าวลือหลังจากที่รับได้รับตำแหน่งปุ๊บว่ามีสามีแล้วมีลูกหลุดออกมามากมายเลยค่ะพี่เต๋า
จริงๆ แล้วกฎของการประกวด <coughs> กฎเหล็กคืออะไรรู้ไหมคะหนึ่งห้ามมีผัวนะคะ ผัวคือแต่งงานนะคะ มีแฟนมีได้นะคะ มีแฟนมีได้เนอะแต่ห้ามมีสามีและแต่งงานนะคะ แต่งงานในที่นี้หมายถึงว่าเข้าโบสถ์หรือแต่ชุดวิวาห์นั่นคือผู้หญิงคนนั้นนะมีผัวแล้วคือแต่งงานแล้ว เขาไม่ให้นะคะ หรือผู้หญิงที่ผ่านการมีลูกมาแล้วก็ไม่ได้ หรือเคยตั้งท้องและทำแท้งเขาก็ไม่ให้นะคะ ต้องเป็นผู้หญิงสาวปกติมีแฟนได้ มีแฟนได้ แฟนสองสามคนหรือเลิกกันไปแล้วไม่มีปัญหา หรือกำลังคบกับแฟนอยู่ แต่ต้องไม่มีภาพแต่งงาน ถ้ามีภาพแต่งงานนั่นหมายความว่าผิดกฎการประกวดทั่วโลกค่ะ เพราะว่าเรากดประกวด Miss Universe เราไม่ได้ประกวด Missus Universe
บางคนก็บอกว่าเป็นภาพที่แบบเหมือนน้องรับงานถ่ายงานอะไรเงี้ยแต่บางมุมก็บอกว่ามันเป็นรูปที่เขาเป็นพรีเวดดิ้งจริงๆอะไรเงี้ยครับพี่เต๋า
ก็เนี่ยต้องไปไปนั่งดูกันว่าตกลงเนี่ยเขารับถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าเป็นงานชุดวิวาห์เพราะว่าเจ้าบ่าวก็หล่อนะ เจ้าบ่าวในรูปเนี่ยว่าหล่อมากเห็นแล้วก็หิวนะคะแต่น้องเขาตอนนั้นยังไม่สวยนะคะยังอ้วนๆอยู่เลยยังเป็นเม็กซิกันอ้วนๆอยู่เลย
แต่หน้าเป็นโครงเขานะแม่เนาะ
โครงเขาเลยค่ะแต่ว่าต้องถามเขาด้วยว่า ไอ้ไอ้ถ้าเกิดไปรับรับงานงานถ่ายภาพ wedding เนี่ยคงไม่มีปัญหา แต่ที่มันมีกระแสข่าวลือว่าเขามีลูกอะสิ
มีลูกด้วย
ถ้ามีลูกอันเนี้ยไม่ได้ต้องถูกสั่งปลด
ปลดเลย
เพราะว่ามันเป็นกฎเขาต้องให้ผู้หญิงสาวโสด
แล้วนี้คนขึ้นต่อ
ผู้หญิงสาวโสดไม่เคยผ่านการมีไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน มาประกวดมันทำให้คนอื่นเขาเสียสิทธิ์ค่ะ
แล้วคนที่ขึ้นต่อแม่คิดว่าก็คืออันดับสองเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องดูก่อนว่าป้าพอลล่า
อุ้ย
ป้าพอลล่าจะว่าอย่างไรเพราะตอนนี้ป้าพอลล่าเนี่ยได้รับการอวยพรอวยชัยจากประเทศไทยเยอะมาก
โอ้ด่าเยอะอยู่นะแม่
ไม่ได้อยากให้อวยพร
โอ้ยพอ
ให้ให้ให้อันนี้แล้วค่ะให้ให้ยศป้าพอลล่าแล้ว
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะแม่ว่าจะโดนสาปไหมป้าป้าพอลล่า
จริงๆแล้วกองประกวดต้องสืบมาก่อนนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เคยแต่งงานมาก่อนหรือเปล่าถ้าแต่งงานมาก็ต้องปลดเลยต้องทำการปลดเลย เพราะว่าในอดีตมันเคยมีนะ เวทีระดับโลกนี่แหละ เคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็ มีลูกด้วยแล้วก็ไปได้ที่หนึ่ง เขาก็ต้องปลดเมื่อประมาณยุคเจ็ดสิบและเคยมีรองนางสาวไทยท่านหนึ่งมีลูกแล้ว ประกวดได้รองนางสาวไทย แต่ตอนนั้นสมัยก่อนมันประกวดวันพีซไงมันไม่เห็นหน้าท้องว่ามันลายไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่า มันจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่หรือเป็นภาพแค่พรีเวดดิ้ง
แล้วเดี๋ยวมันจะมีภาพหลุดออกมาอีกเรื่อยๆไหมแม่อย่างงี้
ก็เรื่อยๆค่ะเพราะอย่าลืมว่าเวลาได้แล้วคนหมั่นไส้ คนหมั่นไส้เยอะ คนหมั่นไส้เยอะคนก็อยากจะได้ตำแหน่ง Miss Universe เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนหมั่นไส้เยอะเดี๋ยวก็ต้อง ต้องถ้าเงียบไปก็ไม่ได้นะคะมันต้องแถลงแล้วค่ะเพราะว่ามันมีภาพแต่งงานขนาดนี้มันชัดเกินไปอ่ะ นะฮะมันชัดเกินไปแต่ก็ต้องไปดูว่าเป็นพรีเวดดิ้งหรือเปล่า ฮะ
หรือมองอีกมุมหนึ่งคนก็มองว่ากลั่นแกล้งกันหรือเปล่าแม่
มันไม่กลั่นแกล้งหรอกค่ะการประกวดนางงามมันก็ขุดคุยกันทั้งนั้นแหละสมัยก่อนเคยมีรองนางงาม Miss Thailand World เนาะรอง Miss Thailand World ท่านหนึ่งอะนะก็เคยแต่งงานมีผัวมาแล้วนะแล้วก็มีพอได้ตำแหน่งเสร็จปั๊บตอนเช้าคนก็ก็ส่งภาพแต่งงานมาให้เรียบร้อยเลยว่าเนี่ยได้แต่งงานแล้วแล้วน้องเขาก็ยอมรับว่าแต่งงานมาแล้วก็ต้องถูกสั่งปลดออกไปอะค่ะ
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ